ครับก็ขอสวัสดีเพื่อนๆชาวโปเกมอนโกทุกท่านนะครับผมวันนี้กลับมาแล้วครับหลังจากที่ห่างหายกันไปโอ้โหเป็นหนึ่งสัปดาห์เลยทีเดียวนะครับหรืออาจจะนานกว่านั้นไม่ทราบเหมือนกันนะครับผมก็วันนี้รวบรวมไข่นะครับผมที่ฟักได้ทั้งหมดเลยนะครับจากช่วง Eastern ใช่ไหมครับ Easter Egg เหรอครับใช่ครับเดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะมีตัวอะไรกันได้บ้างนะครับเดี๋ยวมาลองดูมาดูใบแรกเลยครับเนี่ยโอ้ไม่รู้ว่าฟักไปกี่ใบนะครับผมแล้วก็ได้ตัวอะไรไปบ้างนะครับจำไม่ได้แล้วอ่าอีกรีพับก่อนเลยครับ ก็ไข่สองกิโลก็ไม่แปลกใจครับตัวนี้ ก็เดี๋ยวไปดูไข่ใบต่อไปเลยนะครับมาแบบตัดมาแบบรัวๆเลยนะครับเพราะว่า อืมฟักหลายใบเหลือเกินครับแล้วก็ทำคลิปทีเดียวเลยนะครับผมมาดูกันครับว่าไข่สองกิโลใบนี้ได้ตัวอะไรเอ่ย อ๋อเป็นเจ้าตัวนี้ครับอือใช้ได้เลยทีเดียวครับไม่ธรรมดาครับไปดูกันต่อครับอืมโคลนนะครับแหมมันหาจับยากนะครับช่วงนี้เจ้าโคลน โอ้แล้วได้ candy เพิ่มมาครับโอ้แต่แต่ได้ candy น้อยนะครับผมเจ้าสองกิโลเนี่ยนะครับมาดูไข่สองกิโลใบต่อไปกันเลยครับ คือรวมๆแล้วจำไม่ได้เลยว่าแหมไข่มัน ฟักไปกี่ฟองนะครับแล้วก็ไม่รู้เลยว่า โอ้ใช้พอดีจังหวะนี้เอาเหรียญปิกาจูคอนไปซื้อเครื่องฟักไข่มาด้วยครับเดี๋ยวมาดูไข่ใบนี้ต่อเลยครับว่าได้ตัวอะไรนะครับผม ก็สองกิโลครับทีทีรัวๆเลยนะครับโอ้โหได้หอยม่วงครับผมแหมเชลเดอร์นั่นเองครับ ก็โอเคนะครับก็แหมบางที่มันก็หาจับยากนะอย่างเมืองทองที่ผมอยู่นี่ก็ไม่ค่อยมีอ้ามีไข่ห้ากิโลด้วยครับตอนนี้ มาดูกันครับว่าไข่ห้ากิโลเนี่ย จะได้ตัวอะไรนะครับผมก็ อืมส่วนมากจะมีเจ้าพวกสิบโลคือมันมั่วไปหมดแล้วครับตอนนี้ไข่ที่มันกลับเข้ามาเนี่ยนะครับเป็นช่วง Eastern Egg เนี่ยนะครับมาดูครับว่าไข่ห้ากิโลจะได้ตัวอะไร โอ้โหมาดูกันเลย แหม พี่ด้วงครับอือหือคุณเป็นสีของเรานะครับ อืมคุณปิ่นสีนี่มาโผล่ไข่ห้ากิโลเฉยเลยครับมาดูห้ากิโลอีกใบครับโอ้ แม่มีเซ็งครับอย่างนี้โอ้ยมาดูครับว่าใบนี้จะมีอะไรไหมอืมช้างน้อยครับช้างน้อย โอ้เป็นตัวที่สองเลยครับเนี่ยฟักไข่ได้ candy เพิ่มด้วยครับสุดยอดมาดูใบสองกิโลต่อครับอืมทีทีรัวๆเลยครับใบนี้จะมีอะไรพิเศษหรือเปล่านะครับก็มาดูกันเลยครับมาดูมาดูว่าเป็นตัวอะไร โอ้โหอับบ้าพอได้อยู่ครับ แหมอับบ้านี่ก็เหมือนจะธรรมดาจับก็จับยากเหลือเกินครับ โอ ซี พี ใช้ได้ด้วยครับมาดูห้ากิโลต่อเลยครับ คือมันมั่วซั่วไปหมดเลยนะครับไข่เนี่ยไม่รู้ว่าอะไรไปเกิดอันไหนได้หมดแล้วครับตอนนี้ โอ้โหยกเว้นไอ้สองกิโลเนี่ยครับไม่ไปเกิดห้ากิโลกับสิบกิโลแค่นั้นเองโอ้โหได้เจ้าตัวแซนครับ อ่า ก็มันน่าจะปกติมั้งเนี่ยมันอยู่ไข่ห้ากิโลอยู่แล้วใช่ไหมครับ ก็สองกิโลไปต่อไปครับ โอ้โหเล่นกันหอบเลยทีเดียวครับฟักไข่รัวๆอย่างนี้จริงๆไม่ได้ฟักวันเดียวนะครับฟักหลายวันนะครับก็ตั้งแต่มีอีเวนต์มาเลยครับจนถึงวันสุดท้ายเลยนะครับแล้วก็มาทำคลิปย้อนหลังให้เพื่อนๆดู ว่า มันมีอะไรบ้างนะครับมาดูสองกิโลใบนี้อื้อหือเจ้าโคนอีกตัวหนึ่งเอ้ยเจ้าโคนนี่ผมได้ไปกี่ตัวไม่รู้นะครับจากการฟักไข่นะครับก็โอเคครับ ซี พี ก็ใช้ได้เลยครับเจ็ดร้อยกว่าๆเลยทีเดียวนะครับ มันหาจับยากแล้วนะครับเจ้าโคนนี้จริงๆแล้ว อืมมันแทบไม่เห็นจุดเกิดหรือว่าอะไรเลยนะครับผม ก็ใช้ได้เลยครับเป็นตัวที่ยังเก่งอยู่ในเจนหนึ่งนะครับผม มาดูสองกิโลต่อไปเลยครับมาดูกันใบนี้โผล่มาเป็นตัวอือ Charmander น้อยของเรานั่นเองครับไอหางไฟครับก็โอเคนะครับ อ๋อ หาจับยากแล้วเหมือนกันต้องรออีเวนต์มาอีกรอบแล้วมั้งครับอีเวนต์ starter เนี่ยครับเขาจะวนมาใหม่หรือเปล่าปีนี้นะครับ มาดูสองกิโลอีกใบหนึ่งครับแหมยังไม่เห็นอะไรพิเศษเลยนะครับเนี่ยสองกิโลเนี่ยมาดู อ้าวได้เจ้าโอ้โห แมวน้ำแข็งครับอือหือโคตรเท่แล้วแล้วสิบโอ้โห ซี พี พันกว่าเลยครับ โอ้ผมเพิ่งจับได้ตัวเดียวครับแหม ซี พี สองร้อยกว่าแน่นอนครับก็ต้องเก็บตัวนี้ไว้น่าจะเป็นตัวเก่งเลยทีเดียวนะครับผมไปดูต่อครับไป สองกิโลมา ดูกันว่า มันจะได้ตัวอะไรเพิ่มเติมหรือเปล่านะครับผมอืมแต่ว่าไม่มีเจ้าแมวน้ำแข็งนี่แหละครับที่พอจะดูดีกว่าเขานะครับมาดูกันว่ามีตัวอะไรใบนี้ <laughs> อิกรีพับอีกแล้วนะครับ คือจริงๆไอ้พวกตัวเบบีเนี่ยครับก็ จริงๆแล้ว <laughs> เออจริงๆแล้วมัน ก็ไม่ได้เก็บเอาไว้ทำอะไรมากอะเนาะส่วนมากก็เอาไว้อีโวเออไม่ต้องออกมาเยอะก็ได้นะเบบี <laughs> ขอเป็นตัวใหญ่ๆแร่ๆหน่อยแล้วกันนะครับโอ้โหจะอิกรีพับมาสองรอบเลยนะครับอืมแล้วก็เจ้าโคนก็มา ถี่ยิบเลยครับโคนมาสองสามตัวได้แล้วมั้งครับเนี่ย มาดูสองกิโลอีกใบครับใบนี้จะเป็นตัวอะไรเอ่ยอ้าวฟูจิกิบะ ฟูจิกิดาเนะอ่าแหมสับชื่อแล้วครับเริ่มมั่วภาษาญี่ปุ่นแล้วครับมันเริ่มหลายตัวเริ่มงงกับ ชื่อทั้งภาษาญี่ปุ่นทั้งภาษาอังกฤษแล้วครับแหมธรรมดาก็ไม่ค่อยจะคล่องทีเดียวครับ อ่าใบต่อไปนี่เป็นห้ากิโลครับมาดูกันครับว่า ใบนี้จะมีอะไรพิเศษหรือเปล่านะครับมากระเทาะเปลือกกันหน่อยนะครับอือหือดูซิว่าเป็นตัวอะไรอ้าวปะโถ Cubone นะครับ ก็รอบนั้นก็จับกันอย่างเมามันไปแล้วครับอืมโปเกมอนผีใช่ไหมช่วงฮาโลวีนเนาะ เออก็เฉยๆครับตัวนี้ไม่มีอะไรมากครับมาดูใบสองกิโลต่อครับ แหม มาสามตัวติดเลยแล้วมั้งครับเนี่ยโอ้ไข่สองกิโลครับฟักได้โคลนอีกแล้วครับเมื่อสักครู่นี้นะครับเราดูสองกิโลใบนี้ครับว่าจะเป็นตัวอะไรนะครับขอ baby นี่ไม่เอาแล้วกันนะครับเบื่อแล้วครับผมอ่าได้อีวาครับตัวนี้อ่าใช่ใช่ใช่เลยครับ รู้สึกว่าจะได้อีวาร์กไม่รู้กี่รอบเหมือนกันนะครับแต่ว่า candy มันน้อยมากเลยครับมันโผล่มาจากไข่สองกิโลเนี่ยนะครับ โอ้โห ได้ candy มาจึงเดียวเองครับแหมให้ตายเลยครับ แต่ก็โอเคครับถือว่าเป็นตัวเก่งครับพอเก็บไว้ อีโว ได้เนี่ยครับ candy มีสามสิบหก candy แล้วครับ อ่าเจ้าตัวอีวาของผมนะครับผมอืมใช้ได้เลยทีเดียวครับ แล้วก็มี item พิเศษนี่ถึงสอง item แล้วครับแต่ว่ายัง อีโว ไม่ได้นะครับมาดูไข่สองกิโลอีกใบ ว่าเป็นตัวอะไรนะครับผมมา อือไม่ผีน้อยนี่เองครับเอเห็นรู้สึกว่าเพื่อนๆบอกว่าเจ้าตัวนี้มันจะ มี gen ต่อไปเนี่ยนะครับใช่หรือเปล่า น่าจะใช่นะครับเห็นเขาบอกว่าให้เก็บ candy ไว้นะก็เดี๋ยวลองดูกันครับว่าจะมีอะไรพิเศษหรือเปล่าเป็นตัวเก่งครับเก็บไว้แน่นอนครับตัวนี้ อ่า ใช้ได้เลยครับอ่าเดี๋ยวมาดูครับไข่สิบกิโลครับหลงเข้ามาครับเพราะว่าไม่ได้ทำแยกนะครับไข่ใบนี้ ไม่แน่ใจว่ามันได้อะไรวะลืมไปแล้วครับผมมีไข่สิบกิโลอีกสองใบอะครับ แต่ใบนี้เป็นตัวอะไรเดี๋ยวมาลองลุ้นกันครับว่าเจ้าสิบกิโลใบนี้ <laughs> มันจะแรงกว่าเดิมหรือเปล่าหรือว่าจะเฉยๆครับมาดูกันครับ หนึ่ง อึง อ๋อนึกออกแล้วครับเป็นคาบิกอนนี่เอง โอ้โหผมยังว่าอยู่ครับอืมมันเป็นตัวอะไรเนี่ยครับมันลืมๆแล้วครับฟักไปก็ แม่บางทีมันหลายไข่หลายฟองจัดนะครับก็ใช้ได้ครับพันแปดร้อยหกสิบเลยทีเดียวตัวนี้ครับแล้วยังเอายังไม่หมดครับยังมีอีกครับโอ้สองกิโลอีกหนึ่งใบ อ่ามาดูครับว่าได้ตัวอะไรครับสองกิโลใบนี้โอ้โห นิโดรันตัวเมียครับผม ก็โอเคนะได้ candy ไม่เป็นไรครับเอาไว้อีโว สองกิโลไหมแล้วครับโอ้รู้สึกว่าไข่จะทียิบเลยนะครับเอามารวมๆกันนี่แบบว่าพากไม่ทันเลยทีเดียวนะครับมาดูครับว่าเป็นตัวอะไร อ๋อได้ โอ้ตัวนี้ก็โอเคนะครับได้ แม่อิเล็กคิดเหรอครับแม่เจ้าร่าง baby ของเจ้าตัว อิเล็ก ตาบัตใช่ไหมเอ่ยใช่นะครับผมแล้วก็ ก็โอเคนะได้เป็นตัวที่สองเองนะครับเพิ่งได้ตัวที่สองเองนะครับมาดูอีกตัวหนึ่งครับใส่สองกิโลครับรอบนี้ โอ้โหจะเป็นตัวอะไรครับสองกิโลอีกอันหนึ่งนี่อ้าวอีวากนั่นเองครับอ๋อสรุปว่าผมได้อีวากนี่มาสองรอบเลยครับไข่สองกิโลแต่ดู candy ครับบวกหกเอง <laughs> โอ้บวกหกเองครับ candy มันก็เลยยังไม่ถึงห้าสิบอยู่ดีนะครับยังได้สี่สิบสองอยู่ครับ โอ้ต้องเอาไปเดินเป็น buddy แล้วละมั้งครับเนี่ยน่าจะหมดแค่เจ้าตัวนี้นะครับผม ก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนครับสวัสดีครับผม